สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งนะครับเนาะ เช็คเบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์ดีเสียนะครับเนาะ นี่ครับ เบรกเกอร์นะครับ 10 แอมป์นะครับเนาะ ดีจั่งใดเสียนี่นะครับ เอามิเตอร์วัดนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่คูณ 1 ครับ นะครับ เปิดตัวนี้แล้วเนาะ บ่ขึ้นเนาะ ขึ้นนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นข้างนี้นะครับ บ่ขึ้น ตัวนี้นะครับ นี่คือเสียแล้วเนาะ นี่เสียแล้ว ตัวนี้นะครับเนาะ เปิดครับ
ไม้แขวนนี่เดี๋ยวลงมาก็เสียแล้ว
ขึ้นครับ ขึ้น
ไว้ข้างใน
<laughs>